โยนความผิดให้อดีตแฟน ทัวร์ลงเติ้ล ธนพล หลังโพสต์นิทานชาวนากับงูเห่า คล้ายโยนความผิดให้นิว นิว เอวเด้ง จากกรณีทางด้านสาวสุดเซ็กซี่นิว นิว เอวเด้ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว ประกาศเลิกลากับแฟนหนุ่มอดีตพระเอกดัง เติ้ล ธนพล โดยเหตุผลที่เลิกกันเป็นเพราะเติ้ล ธนพล ได้กลับไปใช้ชีวิตเมาหัวลานั้น ถึงขั้นได้เข้าโรงพยาบาล อีกทั้งยังมีโรคประจำตัว โรคซึมเศร้าไบโพล่า จึงทำให้ตัดสินใจแยกทางกัน ล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มเติ้ล ธนพลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความครั้งแรก หลังจากที่นิว นิว เอวเด้งได้บอกเลิกแบบกระทันหัน โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถในการไตร่ตรองเรื่องราวอันไหนจริงอันไหนเท็จ ได้ดีกว่าตัวผมอีกนะครับ ส่วนตัวผมก็โชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารัก เราจึงถูกสอนมาให้มองโลกในแง่บวก ให้ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จากเหตุการณ์นี้ทำให้ผมนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมาใครพอจะเดาออกครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ออกไปต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้ามาดราม่ากันอย่างมาก อาทิเช่น น้องเขาไม่ได้มาเกาะคุณดังหรอกครับ ความคิดคุณแย่มากเลยนะครับ ถ้าผมเป็นน้องเขาผมจะรู้สึกเสียใจนะ เติ้ลเอ้ย คุณไม่มีอะไรเหลือแล้ว ผู้หญิงเขายังยอมรับได้ ให้เขามารักผมซะดีกว่า ไม่มีผู้ชายคนไหนว่าแฟนที่ดีกับตัวเองแบบนี้หรอกครับ คิดความคิดคุณมันแย่นะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ